Challenge ของเราก็คือนั้นเราจะทำการขับรถกัน
เออ
โดยที่ห้ามลงจากรถ โอเคปะ
กูได้ชุดแล้ว
<laughs> มุกสน
ขับรถทั้งเกมอะนะ
กูหน่อย อะไรประมาณนั้นแหละแต่ว่าห้ามลงจากรถนอกจาก
คนละคนละคนละคันหรือว่าคันเดียวกัน
อ๋อ
จะเอาคนละคันหรือว่าสองคนคันหรือคนละคันเลยอะไรไหม อันนี้พวกมึงแล้วแต่พวกมึงเลย
เอาสองคนเอาสองคนคันเอาแล้วแต่ก็ได้เออ
ไปด้วยกันไปได้ไกลเดี๋ยวไป
ค่ะเออ
โอ
เป็น
ถ้าเจอ
เคโอเค
คู่
เออเออ
สมมติรถใครพังก็รับคนนั้นโอเคเราต้อง
โอเค
พยุงไปด้วยกันจนจบเกมจัดไป
แล้วใคร
let's go
แล้วใครเลือกที่จะไปกับมึงอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าขับคนละคันเลยเวลาใครล้มใครแบบรถจะพังอะไรเงี้ยเราก็ให้คนนึงไปรับอะไรประมาณนี้
รถมันหาง่ายมากมั้ง
วนหา ไม่ยากหรอก
เออ
มั้ง <laughs> ไม่มีการเก็บปืนแต่อย่างใดว่าแต่เดามัน
โอ้ยวุ่นวายกับชีวิตกูจริงๆอี
มันก็ไม่สนุกอะดี
ไอ้เดามันรู้เรื่องไหมเนี่ยเดาเข้าใจนะ
ก็ไม่ต้องให้กูเล่นหรอกเกมอ่ะจริงให้กูเข้าไปแล้วก็ลอยไปไหนก็ให้มันลอยไปก็แค่นั้นนะ
ไม่มันก็ต้องมีทักษะในการขับรถดิทุกคนจะต้องขับรถเราจะขับรถหาทางไหนเจอรถทุกคนก็ลง
จบไหม โอ้ยแล้วกูยังไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่ง
เรียนขับรถมั้ง
กูยังไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งขับรถเลย
กูอุตส่าห์เปลี่ยนชุดมาที่มันจะต้องได้เห็นชุดเท่ๆของทำไมกูต้องมานั่งอยู่บนรถไม่มีใครเห็น
มึงต้องสู้สิวะ เอาล่ะเราจะลงตรงนี้เลยแล้วกันสามแยกมันจะเป็นถนนมันน่าจะมีรถเยอะไอ้เดาเข้าใจไหมเนี่ยเดา
เราอาจจะโดน
มันเงียบไปเลยอ่ะ
ค่ามันหาหูฟังอยู่เปล่า หรือว่ามันไปเทนา
อะไรวันนี้เอฟของนิดหน่อย
วันนี้ต้องทำ challenge ก่อนจะไป
ไม่ไหม
F ของอะไรไม่เอา
จะให้เราไม่เก็บของไม่เก็บอาวุธ
จาเลนชาใจ
เราต้องไม่เก็บอาวุธเราต้องใช้รถทั้งเกมอยู่เนาะแต่
ขอปืนพกสักกระบอกก็ไม่ได้หรอ
ยังไม่เคยทานราคาเบาๆ
นั่นไงกูเห็นรถแล้วแต่ว่า
คอมเมนต์พิมพ์เลข
ไหน
กูไม่รู้ว่ามันขับได้ไหม
8เลยค่ะ รหัสไม่น่าจะมีจำนวนเยอะพอ
เฮ้ยกูก็เห็นแล้ว
ไม่รู้กูจะไม่บอก
เหมือนกัน
ธุรกิจไม่มีเขา
มีความสามัคคีกันคุณดูทรงนั้นไม่น่าจะรอด
เลยคะเลยคะสี
ไอ้เราเริ่มเอ็กของโกนี่กรูวะ
เจอรถแล้วเจอแน่
โอ้ยไม่มีปืนจริงเหรอ
ถ้ากูไม่เอฟวันนี้แล้ววันหลังกูก็ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ มันไม่ได้มันต้องทำเพื่อ challenge ดิวะเดี๋ยวกูจะไปหารถให้มึงนะ
โอ้ยยุย
หาทำไม
ไม่คันเนี้ยเคย
เดี๋ยว
ลูกค้า
กูพูด
กูไปด้วยได้ถาวร
คะตัวนี้ปกติเป็น 2917 บาทไม่ได้แพง17
ไปแล้วตัวเรื่องของตัวมึงอ่ะ
บาทก็ถูกมากแล้ว
มึง
3วันแล้วอ่ะ
กระเป๋าตังค์ไปกลาง
อีดาวไอ้วอตรงนี้คนเยอะอีมึงเห็นไหมเนี่ยว่าวงเหลืองอ่ะ
เอาเหรอวะ
เดี๋ยวรอขึ้นรถไปก่อน
มึงจะเอายังไงกับวงเหลือง
โอเคก็กูไปดีกว่า
แล้วก็วงแดงด้วย
กูจะขับรถแบบระวัง
เฮ้ยเราต้องรอดสิเราไม่บาปไอ้เดาหรอกไอ้เดาปะ
อุ้ยกระเด็นเต็มเลยนะ อ๋อ
เราต้องไปแว้นวะ
อุ้ยนั่นไงรถอีวอจอด
ให้กูขับไปไหนเนี่ย
โอเค
เราต้องขับไปตามถนนเรื่อยๆทุกซอกทุกซอยนั้นเราต้องไปสำรวจให้หมด
ตัดสินใจคนเดียวก็ได้
รถขับยากชิบหาย
เราต้องไปเป็นขบวนนะ
หาเรื่องนะ
<laughs> กูตามมึงเลย
ถ้ากูตายคนแรกกูจะด่ามึงให้
เฮ้ย
อุ้ยกูโดนยิงแล้วเนี่ย
ขอโทษ
อะไรมาชนตูดเนี่ย
นี่ไงไอ้ดาวรถมาแล้วอีกหนึ่งคันไป
เฮ้ยมึงรถกูติดอยู่ในนี้
ไม่แป๊บนึง
เอ็นเอฟของ
เออ
เออ
แล้วถ้าน้ำมันหมดไหนเหี้ย
ฮัลโหล
อุ้ยกูโดนยิงแล้วเนี่ย
ตายคนแรกกูจะด่ามึงให้
ไหวแล้ว
เหี้ยอะไรดิโว้ยสัตว์
ก็มึงมาจอดตรงกลัวกันเลยนะ
ไหนตรง
อยู่
ตรงนั้น
ไหนยิงมึง
ในบ้านกูเลยเนี่ย มึงเรียกกูอีกรอบหนึ่งกูจะไม่ขับรถแล้วกูจะเก็บของจริงคนแรก
กูว่า challenge นี้ ไปเกมถัดไปดีไหมไอ้ดาวแม่งไม่พร้อมจะจัดเลยวะจะไป
ไม่มีใครพร้อมทั้งนั้นไอ้เหี้ย
ไม่เริ่มแล้วเริ่มเลย
ไม่มีใคร
เริ่มแล้วเริ่มเลยแล้วก็ไม่ต้องมาทำหาทำอีกหาทำอะไรแบบนี้อย่าทำ
เออเรียก
ให้ตายสิ
ใครยิงไอเดียบอก
จะไปอยู่ไกล
เดี๋ยวกูจะไปเชื่อ
มาดิ
นี่ไงตัวนี้แหละมันยิงกูมั้งแต่มันชุดขาวเหมือนกัน
อุ้ย
ขับชนมันดิเอาดิเอาเลย
เฮ้ย ในเมืองนั้นมีตัวไอ้หวานไปไม่ได้
เออกูตายสักที
ในเมืองที่ชุบอะ
จะได้เอฟอย่างสบายใจ
ถ้าเรียกอีกรอบนึง
ใช่เหรอ
มันยิงกูมันยิงกู
กูก็จะถึง
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ขับรถไปเรียก
ไอ้ดาวตายวะ
ขับถนนจนกว่าจะเจอ
ตายไปเถอะ ตายในหน้าที่เอฟของ
นั่นไงสวมหน้า
ทำไมมันไม่รีให้กูวะ
ขับรถโง่ๆ
เดี๋ยวคนที่ขับรถโง่ก็คือคนที่ตายนะกูว่า
อุ้ยกูโดนยิงแล้วเนี่ย
ไหวแล้ว
เหี้ยเลยดิโว้ยสัส
ก็มึงมาจอดตรงกลัวกันเลยนะตรง
ไหนตรงไหนยิง
อยู่ในบ้าน
นั้น
มึง
กูเลยเนี่ย
กูไม่ได้โง่ค่ะแต่มาอยู่ในบ้านเนาะ
ก็กูเห็นมึงไปจอดให้เขายิงแบบเบื้อกเลยอะ
ถ้ากูเห็นกูจะจอดไหมอะ
มึงยอมรับเลยว่ามึงจอด
นี่แหละกูจะเก็บปืนมายิงมึงมึงเจอกูแน่มันหมดเวลาที่จะทำภารกิจ
มันจะ
challenge อะไรเอ่ยได้แล้ว
มันต้องไปยันวงสุดท้ายถึงมันจะหมดเวลา
มึงเดิน กลัวขับรถไม่นี่มันเป็นภารกิจหรือพวกมึงทำกันเอง
มันคือ challenge ที่กูเพิ่งคิดได้เลยนะ
อีวอมันหาทำ
แล้วอีว่าก็อะไรจะตัดคลิปลงเหรอ
ใช่กูทำเพิ่งจะได้
มึงคิดว่าเราเก่งขนาดนั้นเหรอแค่ยิงยังโง่เลย
กูจะได้คิว
ยิงแล้วไม่ชนะยังจะมาขับรถ
หมดแม็กโด
นี่ไงเดี๋ยวมึงรอดูเลยกูทับให้ดูเลยตัวเนี้ยยิงกูเนี่ย
นกี่ที
เนี่ยก็บอทปะถ้าไม่ใช่บอทมันก็ตายตั้งแต่ตรงนั้นแล้วที่มันพูด
ครับ ขออนุญาตซ้ำ
อุ้ยอุ้ยกูเจอของจริง ไหนมึงอยู่ไหนอีสัตว์บอท
กูไม่อยากเล่น
อี
อูซี่เลยอะแต่คุณบอกแล้วกูจะไม่เรื่องมากเรื่องปืนแต่ว่ากูไม่อยากเล่นอูซี่เลย
กูทำได้แล้วหนึ่งคิวกูทำได้แล้วหนึ่งคิว
เป็นไง เห็นไหมกูบอกแล้วว่าเราทำได้มันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้
ก็เพราะว่ามันเป็นบอทไงอีเหี้ยกูเลยทำได้
ลืมไปว่าตี้เรามันเก่งว่ะ
ไว้สองคนนั้นมันยอมแพ้ไปแล้วกูกลัวจัด เราไปรับมันกันดีกว่า
เนี่ยมึงไม่ใช่แค่ชีวิตมึงจะมาเดินเบียดกูเฉยนะขับรถมึงก็มาเบียดกูเป็นขวด
เข้าไปวะ
จะเป็นอะไร ไอ้หัวขวดเนี่ย
ขับรถมัน control ยากมันก็ต้องเบียดกันนิดนึงหรือเปล่า
เห็นไหมเนี่ยทำตัวให้ยากเพื่อ
มากูมารับมึงแล้วไอ้ไปสี่ไอ้เดา โอเค ใครวะหน้าเบอร์2ปะ เดี๋ยวต้องหาคันเปลี่ยนแล้ววะ
โอ้ย
อยู่ว่ะ
โอ้ยกูล้มอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไร
มึงชุบกูเลย
โอ้ย นี่กูเจอรถอีกคันหนึ่งละ เอาไปชุบกันตรงนู้นแล้วกัน
เอออีข้างบนนั่นแหละมีตัว
มึงเล่นอะไรมึงเล่น GTA หารถอยู่ได้ฮะ มึงไปช่วยเพื่อนก่อนแต่
ไม่มีใครขับเลย ขับไปเลยคนเดียวเออ
โอเครับทราบ งั้นเดี๋ยวให้กูจัดการเองระวังหล่นนะก่อนแน่ๆนะข้างหลังอ่ะ
เออนี่เอา
ได้จ้า
ระวังหล่นนะระวังตายหมู่แล้วกัน
ขับรถในเกมอย่าให้เหมือนในชีวิตจริงเนาะ
ระวังตายหมู่แล้วกันสู
มองเห็นใช่ไหมมองเห็นใช่ไหม
มองเห็นเห็นมันต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
เออ มองเห็นใช่ไหมไม่ต้องให้กูบอกทางใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สิ่งเดียวที่อยากรู้
กูก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้นะวะ
เดี๋ยว
อ๋อถ้าขึ้นอย่างเงี้ยก็คือเตรียมเดินเลย
โอเค จอดเนียนๆเลย
มันเป็นที่อะไรขับขึ้นมาข้างบน
อ่ะลงไป
แล้วมึงไม่ไปชุบมันหน่อยเหรอ
มึงก็ลงแล้วมึงก็ไปชุบดิ
I'm recalling a teammate.
เออก็ลงไปดิ
เห็นจอดแล้วไม่มีใครลงเลย ไม่
มารับกูบ้านนี้เลย
มีน้ำมันปะมีน้ำมันปะ
นึงหาน้ำมันก่อนเปิดของ
เออมึงเคยคิดถึงน้ำมันบ้างไหม
ช่วงนี้น้ำมันแพงอ่ะเนี่ยก็เข้าใจแหละตามบ้านก็น่าจะหายาก
โอ้ยมีคน
เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
มีข่าวดี
ไปที่ไหนกูอยากยิง
เอาดิเอาดิยิง
มาบอก
กูอยากยิงกูอยากยิง
เราต้องวิ่งแล้วแหละเดี๋ยวเราต้องวิ่งแล้ว
อ๋อถ้าขึ้นอย่างเงี้ยก็คือเตรียมเดิน
ไหนคนกูอยากยิง
จริงข่าวดีจริงๆ
แถวแถวนั้นแหละ
ต้องวิ่งแล้ว <laughs> ต้องวิ่งแล้ว
แถวไหนอะ นี่เดี๋ยวจะตายแน่เลย
เดารถมันต้องวิ่งแล้วมันไปไม่ได้ต่อ ไปต่อไม่ได้ โอ้ตายวงวะตายวง
ตีตรงที่มึงวิ่งไปมันเหมือนมีคนเลยวะ
ใช่ใช่
มึงปกป้องกูด้วย
ไม่อะดูแลตัวเองดิ
ไม่มีอะไรให้ดูเลย มึงไอ้ดาวตายห่า สิ้นไปแล้ว
ตายแล้ว
เอ้ยมันเรียกไม่ได้แล้วนี่เดี๋ยวตายแล้ว
ยังไม่ได้นี่
รอรอบต่อไป
สมน้ำหน้ากระหัวเจาะ
เป็นเด็กประถมมั้ง
คานเข้าวงได้นะถ้าวงมาชุบก็ชุบได้กูบอกให้
เฮ้ย
อุ้ยนี่ไง
กูนึกว่ามึงดาวนะ
นี่ไงได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
ไม่ได้ดาว
มึง
เฮ้ยกูต่อ
Marked a
เห็น
เฮ้ย
location.
ยัง
ใครยิงอะมึงยิงเหรอ
กูมีปืนซะที่ไหนแล้ว
บนบ้านกูยิงบนบ้านนั้นอ่ะ
มึงจะเอาอะไรมึงเอาUMP กูไปไหมพวกกูไม่เล่น
ไม่กูจะให้พวกมึงปก
กวาวกวาวกระสุนกวาวกระสุน
ไม่ให้ดีกว่าสอนน้ำหน้า
กูเปลี่ยนคอนเทนต์ค่ายแล้วกูจะให้พวกมึงปกป้องกู
กวาวกระสุนกวาวกระสุนกวาวกระสุน
เอาสุดเหรอมีแค่60
จากภัยอันตรายทั้งปวง
นี่ควาย
นัดนะ
อ๋อถ้างั้นก็เออเอามา
เอาไปดิมาเอาไปดิว่ามึงเก็บกระสุนเหรอเป็นอะไรไม่มีปืนอยู่
กูเก็บมากูเก็บมาแล้ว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 
กูเก็บได้ที่ไหนไอ้นี่มันอคติกับกูชัดๆเลยว่ากูจะขึ้นไปต่อยมันทำไมกูโดดขึ้นไม่ได้
ใช่กูจะด่ามึงตลอดไป
เมื่อกี้มันอยู่บนหลังคาบ้านนี้แล้วกูยิงอ่ะแล้วมันก็ไม่อยู่แล้ว
Marked a location.
ให้กูยิงมึงไหมให้กูยิงมึงไหมเอาไหมเกมมันเคยยิงคนในทีมตายได้นะ
ซึ่งตอนนี้ไม่นะ ก็ไม่กลัวหรอก
ติ๊บมึงฝากหน่อยดิว่ามันอยู่ไหนกูหาไม่เจอ
ไม่มึงเข้าวงก่อน
ใช่ใช่ใช่กูเห็นด้วย
มันอยู่แถวบ้านหลังนั้นแหละเมื่อกี้นะ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้
กูจะตามใครไปดีกูตาม
เพราะกูยิงแล้วแบบไก่ตื่นไปแล้ว
ไม่หวานดีกว่าน่าจะปลอดภัย
มึงไม่ไว้ใจกู
มึงยังจะยิงกูอยู่เลยนะเมื่อกี้มึงให้กูไว้ใจมึงได้อย่างไรวะ
จะหมดแล้ว มึงต่อยกูก่อนนะมึงต่อยกูก่อนนะ
มึงมาใส่ร้ายกับกูว่ากูเอากระสุนไปกูไม่ได้ทำใครต้องการยาบอกนะเดี๋ยวกู
ทุกคนมีข้อผิดพลาดได้ทางนั้นแหละ
จะโยนให้ กูโยนแม่นนะ
กูเมื่อกี้กูใช้อะไรกันหรือปะ UMP กับคูณ6มึงว่ากูจะยิงเขาได้ปะ
มันมีคนมึงจะวิ่งไปไหนเลย
โอ้ยกูขอโทษ
ให้กูคุมให้แล้วก็
มันน่าทุ้งจีเด็กเฮีย
นั่นบนดาดฟ้า วันที่เดี๋ยว ทำไงก่อนลงไปข้างล่างเดี๋ยวกูจะชับ
มันโดนกูเหมือนกันนะกูว่ามันเจ็บมันเจ็บ
เอ้ยเดี๋ยวกูจะชุบมึง
มันเจ็บ
มึงต้องมาตรงนี้ไอเดีย
ดาดฟ้าไหนนะเอากูเห็นกระโดดลงมาแล้ว
ดาดฟ้าบ้านนั้นน่ะ
โอเคได้ละ
เออ
กระโดดลงมาแล้วกระโดดลงมาแล้ว
เอายาไหมเอายาไหม
มี
เฮ้ยดี
โอ้ย
เฮ้ยพวกคนจะชนะแล้วอ่ะอีกสองตัวเอง หมดละ
เฮ้ยระเบิด
เอออีกแค่สองตัวเอง
พูดต่อไปพูด
เฮ้ยไอเดียมาข้างบนแล้วไอเดียฝั่งนั้นเดีย ไอหวาน
โอ้ย
กูไปหาเพื่อน
หันไม่ทัน
กูขอโทษเดียกูไม่สามารถช่วยอะไรมึงได้แล้ว
เลิกมายุ่งกับกู
มันอยู่ข้างบนไอหวานมันอยู่ข้างบนข้างบนหัวมึง
แล้วกูจะทำเฮียอะไรได้
ข้างบนนี้
กูไม่ได้เก็บปืนมาเหรอ
อ่ะ
คอนเทนต์ก็ต้องคอนเทนต์ให้สุดด้วยข้างหน้ามาแล้วไอ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ยิงดิ
เอาเร็ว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 เออ
มานะ
พอใจยังยิงพอใจยัง
ยิงอีกตัวก็ตายไปดิ
เอออีว่าโง่ใช่ไหมอีตายแล้วไอ้สัตว์ไม่ต้องพูด
เหี้ยอะไรโง่ตายโง่ควายอะไรไม่รู้
ไม่ต้องมาอยู่กับกูหรอกจริงๆแล้วอ่ะจะไปไหนก็ไปเถอะ
กูสามารถคอนเทนต์ได้มึงก็ทำไม่ได้มึงโง่จัดเลย
อีตอนแรกขับรถ
เป็นที่อะไรได้ MVP
แล้วให้กูได้ จริงๆแล้วให้กู
ขนาดกูยังไม่ได้ฆ่า
เก็บปืนตั้งแต่แรก ก็จบแล้ว
What the fuck มันบ่งบอกเลยว่าพวกมึงนี่ ตื้อ